นิยายเสียงเรื่อง วิวาห์ลวงบทที่ 6 คุณอุมากลับไปแล้ว พร้อมฝากคำพูดหลายคำให้ลูกชายคิดให้ดี การเป็นลูกชายคนโตของครอบครัว ที่มีหน้ามีตาในสังคม ทุกคนฝากความหวังไว้กับเขา ไม่ได้ทำให้อาทิตย์เครียด เขาดำเนินชีวิตในแบบของเขา การที่เขาไม่ยอมทำตามที่แม่แนะนำ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่รักแม่ แต่ชีวิตเป็นของเขา เขากำหนดและตัดสินใจเอง ถ้าเขาจะรักใครเขาก็จะรัก ไม่ต้องให้ใครชักจูงให้รัก ตั้งแต่คณิษฐารับลูกกลับมาอยู่ที่บ้าน อาทิตย์ทำงานที่บ้านตลอด เขาอยู่ในห้องทำงาน มีเพียงป้าพรที่แวะเวียนไปบ้านนู้น เห็นคณิษฐาไปทำงานแต่เช้ากลับบ้านเร็ว แต่เอางานกลับมาทำที่บ้าน ดึกทุกวัน ทำงานเหมือนไม่เคยทำ เขาเห็นนาวินมาหาหญิงสาวที่บ้าน แต่ได้อยู่แค่หน้าบ้าน ผู้หญิงใจแข็งดี ถูกใจเขา แต่ผู้ชายก็ตื้อไม่เลิก ไม่ใช่แค่นาวิน ที่รู้หนุ่มๆในบริษัทอีกหลายคน แม่เลี้ยงเดี่ยวเสน่ห์แรงเหลือเกิน เขามีงานสำคัญต้องไปต่างจังหวัด ทั้งที่จริงไม่อยากไปไหนเลย คุณหนู ให้ป้าเตรียมกระเป๋าให้ไหมคะ ไม่ต้องครับป้า ผมเตรียมแล้ว ไปครั้งนี้อยู่กี่วันเหรอคะ2 คืน 3 วันครับ แล้วถ้าคุณท่านมาและถามจะให้ป้าตอบว่ายังไงคะ แล้วแต่ป้าเลยครับ โธ่คุณหนู รู้อยู่ว่าป้าโกหกคุณท่านไม่ได้หรอก แม่ถามอะไรป้าก็ตอบไปเถอะครับ แล้วแต่ป้าเลย และผมจะไปบ้านโน้นสักหน่อย จะไปเยี่ยมน้องทาม งั้นไปพร้อมกันนะคะ ป้าจะเอาขนมไปฝากน้องทามด้วย พอดีเลยค่ะ คุณถามมาโน่นแล้วคณิษฐากลับบ้านเร็วทุกวัน ตั้งแต่ลูกชายออกจากโรงพยาบาลเธอต้องรีบกลับ เพราะพี่เลี้ยงก็ต้องรีบกลับบ้าน วันนี้ก็เช่นกัน ของใช้ในบ้านหมด หลายอย่าง พรุ่งนี้เธอต้องเดินทางไปตรวจงานต่างจังหวัด จำเป็นต้องซื้อของพวกนี้ไว้ ตั้งใจว่าจะพาลูกชายไปห้างสรรพสินค้าด้วย ยังไม่เคยพาลูกไป ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะเป็นยังไง แอบหวั่นใจอยู่เหมือนกัน กลัวว่าจะไม่สะดวกหลายอย่าง จริงๆเธอไม่อยากพาลูกออกไปนอกบ้าน เดี๋ยวโรคภัยไข้เจ็บ จะถามหา ลูกเธอเพิ่งจะหายป่วยด้วย คุณถาจะไปไหนเหรอคะนั่น เห็นเตรียมของวุ่นวายเลย ถาจะไปซื้อของใช้กับนมลูกค่ะป้าพร หญิงสาวตอบป้าพรเบาๆ เห็นแล้วว่าคุณหนูของป้าเดินมาด้วย แล้วจะไปกันสองคนแม่ลูกเหรอคะ จะซื้อของสะดวกไหมนั่น น่าจะได้อยู่นะคะป้าที่ห้างมีรถเข็น คุณถาฝากไว้กับป้าก็ได้นะคะ คุณจะได้รีบไปซื้อของ ป้าว่าน่าจะเร็วกว่า สะดวกกว่าด้วย หญิงสาวลังเลเพราะเกรงใจ จริงๆน้องทามก็คุ้นเคยกับป้าพร ทุกวันป้าพรมักมาทำกับข้าวให้ลูกชายเธอ บางวันทำของแม่ให้ด้วย และมาอยู่เล่นด้วยหลายชั่วโมง เธอน่าคุณ ฝากลูกไว้กับป้าพรเนี่ยดีแล้ว คุณไปกับผม จะได้เร็วขึ้น พรุ่งนี้ต้องไปตรวจงานแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวได้ของไม่ครบหรอก จริงด้วยค่ะคุณถา ไปกับคุณอาทิตย์ดีกว่านะคะ ไม่ต้องหาที่จอดรถเอง ซื้อของง่ายกว่าเยอะเลย พาลูกออกไปข้างนอก มลพิษเยอะมาก เพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วย เสี่ยงกลับไปไม่สบายอีกนะคะ คุณเตรียมตัวแล้วกัน เดี๋ยวผมถอยรถออกมา ป้าพรฝากดูแลน้องทามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมซื้อกับข้าวมา ป้าจะได้ไม่ต้องทำ ไปคุณจะได้รีบกลับ ต้องมาเตรียมกระเป๋าอีกไม่ใช่เหรอ แต่ว่าฉันเกรงใจค่ะ จะต้องเกรงใจอะไรกัน ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ป้าพรก็ไปมาหาสู่บ้านคุณทุกวัน วางใจเถอะครับ แค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง ก็ได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะป้าพร น้องทามอยู่กับยายนะครับ แม่ไปซื้อนมให้ลูกก่อน แล้วเดี๋ยวแม่จะรีบกลับมานะครับ คนเก่ง หญิงสาวส่งน้องทามให้ป้าพร วางใจว่ายังไงลูกก็ต้องปลอดภัย เจ้านายป้าพรถอยรถออกมารอ หญิงสาวโบกมือให้ลูกชาย เด็กน้อยโบกมือตอบ แม่ยิ้มจนน้ำลายไหล จะไปซื้อของแถวไหนครับคณิษฐาบอกสถานที่เป็นห้างสรรพสินค้าค่อนข้างใหญ่ เธอชอบมาซื้อของใช้ที่นี่ เพราะมีทุกอย่างสำหรับเด็ก ผู้ชายคนนั้นยังโทรมากวนอีกไหมครับ ผมเห็นเขามาวนเวียนแถวหน้าบ้านคุณบ่อยๆ ทั้งโทร ทั้งไลน์แล้วก็แวะเวียนมาบ่อยๆค่ะ เขาโสดเหรอครับ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ฉันไม่ได้สนใจ คิดไม่ออกเลยว่าจะให้เขาเลิกตามตอยยังไง เสียงของคณิษฐาดูเบื่อและเหนื่อยหน่ายมาก เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับคน เหนื่อยกับทุกอย่าง ขอบคุณนะคะที่คุณไม่เปลี่ยนแบบ ถึงฉันจะแก้หมดแล้วก็ตาม เจ้านายเพิ่งส่งไลน์มาบอกเมื่อคืนค่ะ ครับ ผมทบทวนดูแล้วบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องปล่อยผ่านบ้าง ทุกอย่างไม่ได้สมบูรณ์แบบ ผมขอโทษคุณด้วยนะที่เรื่องมาก ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้ไปพร้อมผมนะ ผมจองตั๋วสำหรับ3คนแล้ว ช่วยแจ้งคุณเตือนใจด้วย 8 โมงเช้าออกเดินทางไปสนามบิน แต่ว่า ไม่ต้องแต่หรอกในเมื่อเราก็ต้องไปดูงานด้วยกัน ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าเครื่องบินแค่นี้ผมจ่ายได้ แต่ผมอยากให้งานของผมเสร็จสมบูรณ์ แล้วคุณกับคุณเตือนก็จะได้พัก1 เดือนเต็มๆไม่ชอบหรอ ชอบค่ะ ฉันจะได้มีเวลาอยู่กับลูก แต่ถ้างานมีปัญหาอะไรผมโทรหาคุณได้ใช่ไหม ได้ค่ะ แต่ถ้าคุณตกลงตามแบบเดิมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ หยุด1 เดือนคุณอยู่บ้านใช่ไหมครับ คิดอยู่ค่ะว่าจะอยู่ที่ไหนบางทีอาจพาลูกไปหายาย ไกลไหม ไกลค่ะ คุณคะเลี้ยวซ้ายมือข้างหน้าค่ะ คุณจอดส่งฉันข้างหน้าก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวฉันหารถกลับเองได้ ได้ยังไงกันคุณผมตั้งใจพาคุณมา จะปล่อยให้กลับเองได้ยังไง เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยถือของ ไปที่จอดรถด้วยกันนั่นแหละดีแล้ว คณิษฐาต้องนั่งรถไปกับเขาจนถึงที่จอด เธอไม่อยากใกล้ชิดหรือยุ่งเกี่ยวกับเขามากนัก เขาเป็นลูกค้า ท่าทางเขาจริงจังกับบางสิ่งบางอย่างเกินไป เขาไม่ค่อยพูดแต่พอพูดขึ้นมาเธอต้องฟังและเชื่อ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน หญิงสาวเลือกซื้อของใช้ส่วนตัวของใช้ในบ้านและของลูกตามรายการที่จดมา ในเมื่อเขาเต็มใจมาส่งเธอก็จะไม่เกรงใจ1 เดือนซื้อครั้งเดียว ดีแล้วที่ฝากลูกไว้กับป้าพร เพราะถ้าพามาด้วยเธอต้องลำบากแน่ๆสองคนเดินเลือกซื้อของหลายอย่างเหมือนคู่สามีภรรยามาช่วยกันซื้อของใช้เข้าบ้าน ผู้ชายดูอบอุ่นผู้หญิงสวยเหมาะสมกันมาก หลายคนมองตามทั้งคู่อย่างชื่นชม อาทิตย์มาทำอะไรที่นี่ เสียงหญิงสูงอายุทักเสียงดุ แม่มาทำอะไรที่นี่ครับ อาทิตย์ตกใจนิดหน่อยที่เจอคุณอุมา แม่ถามลูกว่ามาทำอะไรที่นี่งานการไม่ต้องทำหรือยังไง คุณคณิษฐานี่แม่ผมครับคุณอุมาแม่ครับนี่คุณคณิษฐา คณิษฐาถอยออกมายืนห่างอาทิตย์ แล้วยกมือไหว้ผู้หญิงสูงวัยน่าจะรุ่นเดียวกับแม่ของเธอ แต่งตัวเนี้ยบเครื่องเพชรเต็มตัว แต่งหน้า สวยสมวัย หญิงสาวเตรียมใจไว้แล้วแม่เขา รับไหว้เธอแบบขอไปที ไม่ได้มองมาที่เธอด้วยซ้ำอาทิตย์แม่มีเรื่องจะคุยด้วย พรุ่งนี้เช้าเจอกันที่บ้านนะ ก่อนที่คุณอุมาจะเดินจากไปเสียงแสบแก้วหูของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังของคณิษฐา คุณป้าคะ อุ๊ย พี่อาทิตย์มาทำอะไรที่นี่คะ ผู้หญิงคนนี้สวยมากสวมชุดเดรสราคาแพง ราคาน่าจะเท่ากับเงินเดือนของเธอทั้งเดือน รองเท้าส้นสูงมาก เดินเร็วเข้ามาเกาะแขนคุณอุมา แต่พอเห็นอาทิตย์เท่านั้นแหละผู้หญิงคนนั้นแทรกตัวเข้ามาอยู่ระหว่างกลาง เธอกับอาทิตย์ ทำให้หญิงสาวต้องถอยไปยืนอยู่หลังรถเข็น ผู้หญิงคนนั้นเกาะแขนเขาเขย่งตัวขึ้นไปจุบที่แก้มเขาเบาๆเธอเห็นว่าเขาพยายามแกะมือของอีกฝ่ายออกแต่ไม่เป็นผลคณิษฐายิ้ม ไม่คิดว่าจะมีคน เห็นเธอแอบยิ้ม นี่เธอยิ้มทำไมไม่มีมารยาท อาทิตย์นี่อย่าบอกนะว่าคนนี้คือแม่เลี้ยงเดี่ยวที่พัวพันกับลูกอยู่ แม่ครับ ไม่ต้องพูดอาทิตย์ทำไมผู้หญิงดีๆแม่เลือกให้ลูกตั้งหลายคนไม่สนใจ แล้วทำไมถึงมาสนใจผู้หญิงมีตำหนิแบบนี้ แม่รับไม่ได้นะอาทิตย์ ชายหนุ่มยืนนิ่งหน้าเรียบเฉยเริ่มนับหนึ่งในใจ แม่ครับมันไม่ใช่อย่างที่แม่คิดนะครับ เราไม่ควรไปว่าเขาแบบนั้น เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วผิดอะไรครับ ทำไมอาทิตย์ลูกปกป้องผู้หญิงคนนั้นเหรอ ฉันไม่ยอมนะคะทำไมพี่อาทิตย์ต้องคอยปกป้องเขาแล้วทำไมต้องถึงคุณป้า ไปกับเรานะคะพี่อาทิตย์ไม่ได้กินข้าวด้วยกันนานแล้ว อาทิตย์ดึงแขนตัวเองออกจากการเกาะของฉัตรทิพย์ ถอยหลังไปยืนคู่กับคณิษฐา นั่นทำให้คุณอุมากับฉัตรทิพย์ตาลุก แม่ครับเรื่องนี้ผมขอร้องนะครับ ผมรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ แม่ก็รู้ว่าทุกสิ่งที่ผมคิดและผมทำ ทุกอย่างต้องดีที่สุด แม่ไม่เชื่อผมแล้วหรอครับ แม่เชื่อแต่ไม่ใช่เรื่องนี้ งั้นเราไม่ควรคุยกันครับ ส่วนฉัตรทิพย์ ผมเคยบอกแล้วว่าผมไม่ได้คิดอะไรกับคุณ หยุดเถอะครับ ถ้ายังอยากพูดคุยกันอยู่ ขอตัวนะครับ อาทิตย์เข็นรถด้วยมือข้างเดียวอีกมือหันไปจับ รถอีกคันลากมาด้วยคณิษฐาต้องเข็นรถเดินตามเข้าไป ตกใจไปอีกเมื่อมือใหญ่ที่เลื่อนมาจับ ทับลงมาบนมือเธอ ช่วยเข็นรถไปด้วยกันช้าๆคณิษฐาสับสนว่าเรื่องเมื่อสักครู่หมายความว่ายังไง แต่ที่รู้แม่เขากับผู้หญิงของเขาหรือเปล่า ดูถูกและรังเกียจเธอ คุณคะปล่อยมือฉันก่อนค่ะเจ็บแล้ว ใช่มือเขาที่ทับลงมาบนหลังมือเธอเหมือนปลอบใจแต่เขาวางทับนานเกินไป ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณเจ็บ ผมจะโทรบอกป้าพรว่าให้รอสักหน่อยผมต้องคุยกับคุณเรื่องเมื่อสักครู่ ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเข้าใจและชินแล้วฉันไม่โกรธคุณแม่คุณหรอก ไม่โกรธผู้หญิงของคุณด้วย ทุกคนมีสิทธิ์คิด ใช่ครับใครๆก็มีสิทธิ์คิดแต่ไม่ควรตัดสินว่าเราเป็นคนไม่ดีเพียงเพราะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ช่างเถอะค่ะ เรื่องของฉันไม่ได้มีความสำคัญอะไรหรอก ฉันมีความสุขที่ได้อยู่กับลูกสองคน ฉันไม่สนใจใครหรอกค่ะ ผมนับถือใจคุณจริงๆไม่เหนื่อยบ้างเลยหรือไง ก็มีบ้างนะคะแต่พอได้กลับบ้านได้อยู่กับลูกฉันก็ลืมทุกอย่างแล้ว แต่ยังไงก็ต้อง ขอบคุณคุณนะคะ อาทิตย์นิ่งไปรู้สึกเห็นใจคณิษฐา แรกเลยเขาคิดว่าหญิงสาวต้องโวยวายที่โดนดูถูก แต่หญิงสาวกลับนิ่งเฉย เหมือนเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยจนชาชิน ควบคุมตัวเองได้ดีมาก อายุแค่นี้เองมีความเป็นผู้ใหญ่ สมแล้วที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เข้มแข็งจริงๆอาทิตย์พาคณิษฐาไปกินข้าวก่อนกลับบ้านเขาเลือกร้านอาหารที่ค่อนข้างหรูหรา ไม่บ่อยนักที่เธอจะได้มา นอกจากลูกค้าเลี้ยงหรือเจ้านายเลี้ยง ปกติเธอไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย ขอให้ผมได้เลี้ยงคุณเถอะนะ เมื่อสักครู่แม่ผมแสดงกิริยาไม่ดีกับคุณ ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเข้าใจฉันโดนบ่อยชินแล้วค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าฉันชินแล้ว ทำไมคุณไม่บอกทุกคนว่าคุณมีคนดูแลแล้ว ใครๆจะได้ไม่มาวุ่นวายกับคุณ ผมหมายถึงนาวินแล้วก็อีกหลายคนที่บริษัท หรือพวกลูกค้าที่สนใจคุณ คุณรู้ได้ยังไงคะว่าใครที่ชอบมายุ่งกับฉัน คณิษฐาจ้องหน้าเขาจริงจังเธอไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัว เปล่าผมไม่รู้แต่เห็นคุณบอกว่าชินแล้วก็แสดงว่ามีหลายคนมาชอบคุณ แล้วญาติพ่อแม่พี่น้องเขาไม่ชอบ อ๋อค่ะเข้าใจแล้ว ปกติฉันไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัว ถึงฉันไม่มีใครฉันก็ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิต ฉันมีแค่ลูกก็พอแล้ว ครับเข้าใจแล้วแต่ยังไงก็ต้องขอโทษฉัตรทิพย์อีกคนผมไม่เคยชอบเขาแม่ผมชอบ ก็อย่างที่คุณได้ยินท่านพูด ก็ดีแล้วนี่คะ คนเป็นแม่ย่อมห่วงลูกเป็นธรรมดา คุณก็เป็นแม่ถ้าเป็นคุณจะทำยังไง ไม่รู้ค่ะยังไม่ถึงเวลา แต่ยังไงฉันก็ต้องยึดความสุขของลูกเป็นหลัก คุณไม่ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างเหรอ ผมว่าคุณอายุยังน้อยทำไมปิดกั้นตัวเองจังเลย ไม่มีสัญญาณตอบรับจากคณิษฐาหญิงสาวตั้งใจกินข้าวเงียบๆใจของเธอตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้วเป็นห่วงลูกชาย ป่านนี้คงกินนมหลับไปแล้ว ไม่ต้องห่วงลูกหรอกนะคุณ ป้าพรส่งวิดีโอมาให้ดูหลับปุ๋ยแล้ว เลี้ยงง่ายนะ ตั้งแต่มาอยู่ผมไม่ได้ยินเสียงเขาร้องเลย ค่ะน้องทำเลี้ยงง่าย คณิษฐาอิ่มแต่คนตรงข้ามยังไม่อิ่ม เขาใจเย็นเหลือเกินถ้าอยากกลับบ้านเร็วๆ ทำไมเขาเป็นคนที่กินอะไรช้ามาก ถ้าสังเกตหลายครั้งแล้ว อาทิตย์เห็นแล้วว่าคณิษฐารีบกินรีบอิ่ม หญิงสาวนั่งตัวตรงรอเขาเงียบๆผู้หญิงคนนี้ความอดทนสูงจริงๆ จากที่เขาได้ทดสอบหลายครั้ง ถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่พูดไม่บ่นเลย เป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก ผมสั่งอาหารไปไว้ให้คุณด้วยนะเห็นป้าพรบอกว่าคุณไม่ทำกับข้าว ฉันไม่ค่อยชอบค่ะทำไม่ค่อยเป็นด้วย และฉันกินง่าย หัดทำไว้บ้างก็ดีนะคุณลูกโตขึ้นยังไง ทำกับข้าวกินเองสะอาดปลอดภัยด้วย ฉันทำอาหารของเด็กได้ไม่กี่อย่างค่ะ ผมไม่ห่วงป้าพรนะ ถ้าจะทำอาหารให้คุณกับลูกตามสบายเลย ขอบคุณมากนะคะฉันเกรงใจปกติเราก็อยู่กันได้ นั่นมันเมื่อก่อนผมกับคุณยังไม่รู้จักกัน จะให้ผมกับป้าพรทนดูคุณ พาลูกซื้ออาหารกล่องกินทุกวันได้ยังไง ตัวเองไม่เป็นไรแต่นึกถึงลูกบ้างนะ คุณอุตส่าห์มีเขามาแล้วก็ต้องดูแลเขาให้ดีไม่ใช่ไม่ใส่ใจ ใครว่าฉันไม่ใส่ใจเขาเป็นลูกฉันนะคะ เอานาอย่าเถียงเลยไม่ต้องคิดมากหรอก ในฐานะที่ผมเป็นลูกค้าบริษัทคุณเป็นเพื่อนกับเจ้านายคุณและเป็นเจ้าของโครงการที่จ้างคุณทำงาน ถึงคุณจะทำงานรับผิดชอบดีขนาดไหน แต่ยังไงผมก็ยังมองว่าคุณยังเด็กมากในเรื่องของการใช้ชีวิต ผมไม่รู้หรอกว่าคุณพบเจออะไรมาบ้าง ผมรู้ว่าคุณมีความเครียดแต่เวลาที่อยู่กับผมคุณไม่ต้องคิดอะไรก็ได้นะ ทำตัวสบายๆได้เลย อาทิตย์เช็คบิลตลอดทางเขาพยายามชวนหญิงสาวคุย แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นผล เพราะถามคำตอบคำ เขาเข้าใจว่าหญิงสาวห่วงลูก เขาไม่เอารถเข้าบ้านแต่เลือกจอดหน้าบ้านของหญิงสาว ช่วยเธอถือของเข้าบ้าน ป้าพรรีบออกมารับทั้งคู่ น้องทามนอนอยู่ในห้องนะคะคุณถา ที่แรกอ่ะป้าจะให้นอนข้างนอกนี่ แต่น้องทามก็จูงมือป้าพาเข้าไปในห้อง บอกว่าจะนอนบนเตียงค่ะ โห ขอบคุณนะคะป้าพรน้องทามติดเตียงของเขาค่ะ เลี้ยงง่ายมากค่ะรู้เรื่องทุกอย่างเลย ถ้าขอบคุณป้าพรมากเลยนะคะ เกรงใจจัง อุ๊ยไม่ต้องเกรงใจแล้วค่ะป้าเต็มใจ เห็นว่าพรุ่งนี้คุณถาจะไปทำงานใช่ไหมคะ เดี๋ยวป้าจะมาช่วยแม่นกเขาดูแลเอง ไม่ต้องห่วงเลย ช่วยกัน ขอบคุณมากนะคะป้าพร คณิษฐายกมือไหว้ป้าพรหลายรอบ ดีใจที่กลับบ้านมาแล้วลูกอาบน้ำกินอิ่มนอนหลับ อาทิตย์ถือวิสาสะเดินสำรวจภายในบริเวณบ้านของหญิงสาว บ้านสะอาดเรียบร้อย ไม่มีกรอบรูปหรืออะไรวาง หรือแขวนไว้ให้เห็นเลย มีแต่รูปเด็กชายไทม์ที่วางอยู่บนหลังตู้โชว์ กระเป๋าเดินทางวางอยู่มุมประตู คงเตรียมไว้สำหรับเดินทางพรุ่งนี้ งั้นเดี๋ยวป้าขอตัวเอาของไปเก็บก่อนนะคะ ป้าพรรู้ว่าตัวเองต้องกลับบ้านแล้ว แต่คุณหนูของนางยังคงไม่อยากกลับ คุณห้องข้างหลังนี่ตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ รั้วตรงครัวนี่ติดถนนด้านหลังเลย ไม่มีบ้านคน เหล็กดัดตรงนี้ผุหมดแล้ว คุณเคยเปิดออกไปดูบ้างหรือเปล่า ไม่เคยค่ะ ประตูนั้นฉันปิดตาย เอาไว้เรากลับจากดูงาน ผมจะให้ช่างมาดูให้นะ คุณก็จ่ายค่าช่างไปแล้วกัน เดี๋ยวคุณต้องอยู่บ้านกับลูกทั้งวันทั้งคืน สองคนอันตรายช่วง1 เดือนที่พักงาน อาทิตย์เดินวนเหมือนจะพยายามหาว่ามีตรงไหนที่ไม่ปลอดภัยอีก แต่เพราะมืดแล้วทำให้ดูไม่สะดวกนัก ผมว่า ด้านข้างบ้านคุณเนี่ยไม่ค่อยปลอดภัย ไว้พรุ่งนี้ผมให้ช่างเข้ามาดูดีไหม พี่เลี้ยงต้องอยู่กับน้องทามสองคนน่าเป็นห่วง คณิษฐาคิดตามที่เขาพูด เธอไม่เคยออกไปนอกตัวบ้านเลย หลังบ้านเป็นสวนเล็กๆเอาไว้ปลูกผักสวนครัว แต่เธอไม่เคยปลูก เพราะไม่ทำกับข้าว เขาก็ช่างพูดให้เธอกลัว แล้วคืนนี้ต้องอยู่กับลูกสองคน ทั้งที่เคยอยู่มานานมากไม่เคยคิดกลัว ขอผมดูในห้องหน่อยได้ไหม สองห้องเลย เบาๆนะคะ เดี๋ยวน้องทามตื่น หญิงสาวบอกเขาเบาๆ ถ้าจะห้ามเขาก็คงไม่หยุด เพราะดูท่าทางที่เขาเดินสำรวจรอบบ้านของเธอแล้ว จริงจังมาก คุณคะ ดึกแล้วคุณก็ไปพักผ่อนได้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ฉันขอบคุณมาก แต่ผมก็ยังไม่สบายใจอยู่ดี เรื่องแม่กับฉัตรทิพย์พูดไม่ดีกับคุณ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ บอกแล้วไงคะว่าฉันชินแล้ว ถ้าฉันใจไม่แข็งแรง ฉันไม่มีทางเลี้ยงลูกคนเดียวได้หรอกค่ะ อาทิตย์ยอมกลับบ้านแต่โดยดี หญิงสาวเดินออกมาส่งเขาที่หน้าบ้าน ทำไมเธอคิดว่าเขาเหมือนอยากจะพูดอะไรอีก ราตรีสวัสดิ์นะครับ พรุ่งนี้เช้าเจอกัน ผมจะรอหน้าบ้าน เราจะไปรับคุณเตือนใจพร้อมกัน คณิษฐาเข้าบ้านลูกชายเธอหลับดีเหลือเกินหญิงสาวใช้เวลาเก็บข้าวของที่ซื้อมาวางไว้อย่างเป็นระเบียบ จะฝากให้พี่นกช่วยเก็บให้ จากนั้นอาบน้ำขึ้นเตียงได้ก็หลับทันทีแต่ไม่สนิทนักเพราะต้องคอยระแวงว่า กลัวลูกจะตื่น อาการแบบนี้เป็นมาตลอดตั้งแต่เธอมีลูกไม่เคยได้นอนเต็มตาเลยสักคืน ถึงจะนอนน้อยแต่เธอก็มีความสุข อาทิตย์กลับถึงบ้านเขาเข้าห้องน้ำหลังจากไฟในห้องนอนของบ้านตรงข้ามปิดลง แม่ก็โทรมาหลายสาย ฉัตรทิพย์อีกคนแต่เขาไม่รับ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรับสายฉัตรทิพย์ แต่สำหรับคุณอุมาเขาต้องหาโอกาสพูดคุยแบบจริงจังสักครั้ง ห่วงบ้านตรงข้ามกลัวว่าจะตกใจ แต่เกินคาดคณิษฐาไม่สะทกสะท้านเลยนิ่งมาก คงเพราะมีเรื่องที่สำคัญกว่าให้ต้องได้คิด หญิงสาวลุกแต่เช้าตามปกติ วันนี้เธอต้องเดินทาง แต่เช้า น้องทำหายดีเป็นปกติแล้ว ดีใจที่พี่นกยอมมาอยู่เป็นเพื่อนลูก ว่างใจอีกคือมีป้าพร เพราะถ้าพี่นกคนเดียวคงเหนื่อยแน่ๆน้องทามครับอยู่กับป้านกกับยายพรนะครับลูก แม่ไปทำงานวันมะรืนแม่ก็กลับแล้ว อย่าดื้อนะครับคนดีคณิษฐากอดลูกชายไว้แน่นเด็กชายเหมือนจะเข้าใจ แต่พอเห็นอาทิตย์ที่เดินเข้ามาพร้อมป้าพรเด็กชายดิ้นสุดแรง อ้าแขนให้ชายหนุ่มอุ้ม อาทิตย์รับเด็กชายทามมาจากคณิษฐาเหมือนเดิมมือน้อยๆลูบที่ หน้าและจมูก กอดคอแล้วซบหน้าลงบนบ่าของชายหนุ่มแขนอ้วนๆสองข้างกอดเขาไว้แน่น ว่าไงครับน้องทามเป็นยังไง คิดถึงลุงเหรอ อยากไปทำงานด้วยกันเหรอครับ เอาไว้ให้หนูโตกว่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวลุงพาไปเที่ยวทุกที่เลยที่หนูอยากไป นะครับคณิษฐายืนมองลูกที่ดูเหมือนไม่อยากห่างคนอุ้มเลยหญิงสาวยิ้มเล็กน้อยไม่นานหรอก ให้แม่ทำงานให้เสร็จก่อนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น เราจะได้อยู่ด้วยกันเต็มที่เลย หญิงสาวคิดในใจ น้องทาม ไปหาป้านกนะครับแม่กับลุงจะไปทำงานแล้วอย่าดื้อนะครับคนดีคณิษฐารับลูกมาจากอาทิตย์แล้วส่งให้พี่นก ต้องรีบเดินทาง เธอไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยบรรยากาศของการจากลา หวังว่าต่อไปจากนี้จะไม่มีเหตุการณ์คล้ายๆกันวนเวียนเกี่ยวกับชีวิตเธออีก ไม่ต้องเศร้าหรอกคุณเดี๋ยวก็กลับแล้วพี่นกกับป้าพรก็อยู่โทรศัพท์ก็มีโทรไลน์หาก็ยังได้ตลอดเวลา ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ปลอบใจ คุณเลี้ยวข้างหน้าค่ะบ้านเตือนอยู่สุดซอย ทั้งสามคนเดินทางไปสนามบินเตือนใจรู้ว่าเพื่อนห่วงลูกแต่การทำงานครั้งนี้สำคัญกับเพื่อนมาก ได้แต่ส่งกำลังใจให้เพื่อน และเธอเพิ่งรู้ว่างานของคุณอาทิตย์กลับมาใช้แบบเดิม นั่นเป็นการดีเธอกับเพื่อนจะได้หยุดพักงาน1 เดือนเต็มๆ เตือนใจมีความรู้สึกว่าคุณอาทิตย์สนใจเพื่อนของเธอแบบจริงจังมาก เขาสุภาพกับเพื่อนเธอ แต่คณิษฐานี่สิ เย็นชา เย็นชามากๆผมฝากรถไว้ที่นี่ขากลับจะได้ไม่ต้องเรียกแท็กซี่กัน คณิษฐาขัดใจที่ต้องนั่งเรียงสามเตือนใจนั่งติดหน้าต่างเหมือนเดิมเธอนั่งกลางอาทิตย์นั่งริม เขามีเงินตั้งมากมายถ้าจะจองตั๋วให้นั่งสบายๆหน่อยก็ไม่ได้ ใกล้ชิดกันเกินไปเธอไม่ค่อยชอบใจนัก หมั่นไส้ที่เขายิ้มบ่อยๆด้วย ทำไมอาทิตย์จะไม่รู้ว่าคนที่นั่งติดกันไม่ค่อยพอใจนัก เขาได้ยินเสียงถอนหายใจและขยับตัวบ่อยๆ ทนนั่งกันไปแบบนั้นจนถึงที่หมายและเป็นรถของเขาที่มารับพวกเธอ เดี๋ยวเราไปที่โครงการเลยนะครับกลางวันผมจองร้านกินข้าวแล้วบ่ายทำงานต่อเย็นกินข้าวร้านใหม่ ผมจองที่พักให้แล้วไม่ต้องไปพักที่บ้านพัก เพราะไม่มีแม่บ้านลำบากต้องทำความสะอาดกัน แล้วก็พรุ่งนี้ เช้านะครับผมจะไปรับที่โรงแรม คุณสองคนมาทำงานให้ผมไม่ต้องห่วงนะครับผมดูแลทุกอย่าง ทั้งโรงแรมรถรับส่ง และ เรื่องอาหารการกิน ทั้งขาไปและขากลับ นั่นแหละค่ะคุณคอยดูแลเราสองคนทุกอย่างยิ่งต้องเกรงใจ เตือนใจพูดแทนคณิษฐา เพราะ เพื่อนเธอนิ่งมาตลอดทาง และนับตั้งแต่ที่เขาพูดสองสาวก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากเขาตลอดเวลา อีกคนอยากดูแลอีกคนไม่อยากให้ดูแล คนกลางอย่างเตือนใจทำตัวไม่ถูก ถ้าคุณอาทิตย์ รักชอบเพื่อนเธอจริงเธอก็อยากให้คณิษฐามีความสุขบ้าง เพราะเท่าที่รู้เพื่อนเธอเหมือนโดดเดี่ยว มาตลอด